เพื่อนๆดูสิคะตื่นเช้ามา ไม่รู้ใคร ตัดดอกกุหลาบกับมะลิมาให้ ตั้งไว้โต๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น่ากลัวจะเป็นป้าหน้าบ้านหรือเปล่าไม่รู้ ดอกมะลิดอกใหญ่ๆมะลิซ้อนค่ะ แล้วก็กุหลาบเห็นไหมคะสวยไหมคะ ตื่นเช้ามาก็ชื่นใจนะคะเนี่ย ดูสิคะเพื่อน สวยไหมคะดอกกุหลาบก็ดอกใหญ่ดอกมะลิซ้อนดอกมะเล่อเลยค่ะ ชอบที่สุดก็คือดอกกุหลาบกับดอกมะลิ ขอบคุณมากนะคะ ที่เนี่ย รู้ว่าเราชอบกุหลาบกุหลาบมอนก็หอมค่ะหอมหอมกุหลาบมอน ดูสิคะดูสิคะเพื่อนๆดอกกุหลาบกับดอกมะลิ ตื่นเช้ามาก็ได้กลิ่นหอมเลย ดูสิคะ หน้าร้อนนี่มะลิจะออกดีนะ มะลิ ข้างบนบ้านก็มีค่ะแต่มันยังดอกเล็กอยู่ยังไม่บาน เพิ่งจะเป็นตุ่มๆ นี่น่าจะเป็นป้าหน้าบ้านนะ <laughs> คิดว่านะคะเพราะว่าหน้าบ้านเขามีแล้วเขาจะรู้ว่าเราชอบ <laughs> เขาจะตัก ใส่น้ำใส่แก้วอย่างดีเลยตื่นเช้ามา เห็นไหมคะ เพื่อนบ้านก็น่ารักน่ารัก <laughs> มันหอมค่ะเนี่ยมะลิกุหลาบมอนก็หอม หอม หอมค่ะหอม ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ